แล้วทั้งนั้น
มองย่าเปิด ย่าเปิดตีเนาะ
โอ้ย
ผู้ใดให้ ผู้ใดให้
เพชร เพชรแม่ลูก เพชรให้
เออ โอเค กินจ้า กิน กิน ยายกินด้วย ขอบคุณค่ะ ให้ยายรุนกินด้วยไหม บายบาย แฟนอ่ะ สวัสดีค่ะคุณยายก่อนนี่ นี่ สวัสดีค่ะคุณยายก่อนค่ะ เล่นก่อน ชวนยายด้วย ค่ะ มาเล่นก่อนค่ะ เพื่อนน่ะ ชวนยายมาเล่น หาเต้นให้ดูหน่อย เฮ็ด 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 <laughs> ยามมื้อเช้าก็ชวนตาเปิดเพลงเต้นหน่อย เห็นไหม
ป้า
ตอน ออนอยู่เทิงฟ้า
พ่อออนอยู่เทิงฟ้าเด้อ ออนตายแล้วเด้อ เออ